ป้าวิ่งกันได้ปะ
ซอยไหนพี่
โรงเรียนเผยอิงอยู่ไหนคะ โรงเรียนเผยอิงว10ว10ซอยไหน ซอยไหนซอยไหนพี่ซอยไหนว10แล้วว10
S4
โอ้ย
48 ว10แจ้งใต้สี่สนับสนุนด้วยเพลิงระหว่างอยู่ระหว่างลุกไหม้เร็วๆด้วย
เพลิงกำลังลุกไหม้กำลังลุกไหม้ กำลังไหม้กำลังไหม้ มีแหล่งน้ำมีแหล่งน้ำอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
น่าจะบ้านล้างมั้งติดริมน้ำเลยอ่ะติดริมน้ำเจ้าพระยาเลย
อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา มีแหล่งน้ำ มีแหล่งน้ำมีแหล่งน้ำที่เกิดเหตุมีแหล่งน้ำ โหยอาร์ต อย่าเลยเอาไม่อยู่หรอกเปลืองเปล่าๆ จริง เอาไม่อยู่แล้วถังอ่ะเก็บไว้เดี๋ยว
โทรมา
ว่าไงนิว ไฟไหม้ถนนทรงวาดพี่ชาถ่ายทอดสดอยู่ ถนนทรงวาดโรงเรียนเผยอิงพี่ชาแฟนพี่อาร์ต ให้เลี้ยว ให้เลี้ยวถนนทรงวาดเลยเดี๋ยวพี่ให้คนไปรอโบกข้างหน้าตอนนี้พี่ถ่ายทอดสดอยู่หน้าเฟซพี่อ่ะ พี่มีคนไปคอยโบกรถดับเพลิงคนนึงหน้าข้างหน้าให้หน่อยค่ะขอคนไปโบกรถดับเพลิงข้างหน้าให้หน่อยรถดับเพลิงกำลังมา รถดับเพลิงรถอาสาถ้าเขามาโบกเข้ามาได้เลยจอดได้เยอะค่ะโบกเขาเข้ามาได้เลย อาร์ตเครื่องทูอยู่ไหน อาร์ตเครื่องทูอยู่ไหน
สังกะสีออกไงพี่เอาไม้เนี่ยกระทุ้งเลย
พี่เอาสังกะสีออกก่อน
ตรงว่าละ448ว10อยู่อะ
48 ว10ช่วงนี้
ถูกต้องครับในช่วงนี้448ว10แค่ เพียงสายเดียวรับแจ้งว่าระหว่างลุกไหม้ครับ
อุรุพงษ์อนง 21
ครับผม รถออกแล้วครับแต่สี่ออกแล้ว
ใกล้ๆโรงเรียนเผยอิง
อุรุพงษ์081ช่วงนี้เพลิงอยู่ในระหว่างลุกไหม้เพลิงอยู่ในระหว่างลุกไหม้081ว10ที่เกิดเหตุมีแหล่งน้ำธรรมชาติเป็นเจ้าพระยาอยู่ข้างๆ081ไลฟ์สดอยู่หน้าเฟซ
8118ไปด้วย กรุงเทพ
แจ้งส่วนกำลังสาสมัครบรรเทาสาธารณภัย
ยกไปเลยพี่ยกไป
ว4 ว7ในที่เกิดเหตุรับแจ้งเพลิงลุกลามค่อนข้างรุนแรง
พี่รถตำรวจขยับหน่อยเอารถตำรวจออกให้หนูหน่อย
มีแหล่งน้ำธรรมชาติอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยพื้นที่บกนใต้บกนพล เร่งรัดจากกำลังว4ในที่เกิดเหตุด้วยเพลิงลุกไหม้รุนแรง มีท่าทีจะลุกลาม 1913
ให้เข้าซอยที่ตำรวจโบกอะค่ะให้เข้าซอยที่ตำรวจโบกข้างในจอดได้เป็นร้อยคันเลย
มีบ้านเรือนปลูกติดกันไหม หรือว่าเป็นบ้านริมน้ำเฉยๆ
อาสาสมัครที่ว4ที่ว4
อาร์ตเขาถามอะกรุงเทพถามให้ฉันตอบไหม
การจราจร
ขออนุญาตค่ะขอตอบแทน448นะคะเป็นบ้านร้างค่ะเป็นบ้านร้างช่วงนี้448ว4ในที่เกิดเหตุอยู่ค่ะเป็นผู้สาย448ค่ะ
สัมพันธ์ไป420ว25 1913
มีใครมีเฟซชาไหมคะชาไลฟ์สดอยู่หน้าเฟซอะค่ะ
ชาตอนนี้มีรถน้ำบนสีอย่างใช้น้ำได้หรือยัง
ครับขอข้อมูลเบื้องต้นนะครับจะได้แจ้งอาสาบรรเทาสนพใกล้เคียงสนับสนุนครับ
ขออนุญาตค่ะตอนนี้อาสาบรรเทาว10จำนวน2สถานีในที่เกิดเหตุเป็น
ดูจากในไลฟ์สดยังไม่มีรถน้ำว10ครับ
ตึก 4 ชั้นนะคะ เพลิงอยู่ในระหว่างลุกไหม้และระหว่างลุกลามเป็นตึกติดกันหลายคูหาค่ะมีแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ข้างๆค่ะ
แต่เพิ่มเติมขอว่า10แล้วสถานีระหว่าง
รับทราบช่วงนี้เพลิงไหม้ใกล้เคียงไหมอยู่ระหว่าง
ด้านข้างมีผู้พักอาศัยหรือไม่หรือเป็นตึกร้างสนิท
ไหม้และลุกลามรถน้ำสองสายระหว่างดำเนินการวางสายหัวฉีด
กำลังลงนนทรี35กำลัง25
ใต้5ว10นะใต้5ว10อยู่ในระหว่างการลงเครื่องเป็นตึกร้างตึกร้างเป็นตึกแถวปลูกติดกัน เป็นตึกแถวอ่ะ 4-5 คูหาติดกันตอนนี้อยู่ในระหว่างลุกลามแต่ลุกลามอยู่ในตึกร้างนี่แหละตึก4ชั้น5ชั้น
10ระหว่างดำเนินการลงเครื่อง
ถ้ามาจากทางท่าน้ำราชวงศ์นะท่าน้ำราชวงศ์เลี้ยวซ้ายมาหน่อยเดียวจะเจอตำรวจให้โบกให้เข้าซอยนั้นเพราะว่าถ้าไปเข้า ซอยอื่นไม่มีที่จอดรถซอยที่ชาเข้าเนี่ยจอดได้เป็นร้อยคันเลย
ด้านในจะมีที่จอดรถ
ปล่อยตีสายก่อนดิ เออ พี่ตกลงตรงนี้ตึกร้างใช่ไหมคะร้างนะ ประมาณกี่คูหาคะ
ไม่แน่ใจนะต้องถามคนในซอยเลย หัวน้ำไม่มี น้ำที่นอกนะ
ขออนุญาตกรุงเทพค่ะคู่สาย448ค่ะว8เพิ่มเติมนะคะในที่เกิดเหตุเป็นตึกร้างไม่มีผู้อยู่อาศัยนะคะอาสาบรรเทาว10จำนวนหลายสถานีแล้วค่ะ นาอู นาอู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 ขยับรถให้หนูหน่อยดิ พี่เอกขยับรถให้เขาหน่อยขยับทิมเข้าไปหน่อยเดี๋ยวถ่ายให้ ว่า อะไรนะ
ใต้สีมันอยู่ไหนเมื่อกี้
แจ้งไปแล้วฉันแจ้งแล้วฉันแจ้งใต้สีแล้ว เฮ้ยน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
เฮ้ยน้ำก่อน เปิดน้ำก่อน
พี่
ได้
อุรุพงษ์ช่วงนี้ด้านที่081อยู่นะคะใช้น้ำจำนวน5หัวฉีดใช้น้ำจำนวน5หัวฉีดอยู่ในระหว่างการคืบคลานเข้าไปด้านในค่ะ เพิ่มเติมนะยังควบคุมเพลิงไม่ได้นะคะยังควบคุมเพลิงไม่ได้ ถ้าดูในไลฟ์สดเหมือนควันจะไปข้างหน้าไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นบ้านคนหรือเปล่า พี่เอกพี่เอก พี่เอก มันไปข้างหน้าแล้วนะ มันไปข้างหน้าแล้วนะ มันไป ข้างหน้าบ้านคนหรือเปล่า ข้างหน้าบ้านคนหรือเปล่าพี่ ข้างหน้าเป็นบ้านคนแล้วนะคะตอนนี้ข้างหน้าเนี่ยที่เราเห็นหัวจั่วเนี่ยเป็นข้างหน้าเป็นบ้านคนแล้วนะ อุรุพงษ์ดูจากไลฟ์สดของ081นะคะตอนนี้โฟกัสอยู่ด้านบนซึ่งเป็นเหมือนกับส่วนต่อเติมซึ่งถามชาวบ้านที่อยู่แถวนี้เขาบอกว่าหลังตรงส่วนต่อเติมตรงนี้จะเป็นบ้านคนแล้วไม่มั่นใจว่ามีการลุกลามไปทางนู้นหรือเปล่าส่วนตอนนี้กำลังปีนขึ้นชั้น2ค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังปีนขึ้นชั้น2ใครไม่รู้มันขึ้นมาช้าๆแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะ
เครื่องใครเครื่องยูอะ
บอกขออนุญาตนะคะคู่สาย444ขออนุญาตตอบแทนค่ะ444เข้าที่เกิดเหตุไปแล้ว เป็นยังไงบ้างชาประเมินได้ไหม448เป็นไงบ้างชาประเมินได้ไหมส่งรูปเข้าใต้สีหน่อยได้ไหมอ๋อดูหน้าไลฟ์สดเฟซชาเลยค่ะโอเค
48เลย ในไลน์
ได้ ไม่รู้ใครอ่ะผู้ชายอ่ะไม่รู้เหมือนเสียงพี่ปูอ่ะแต่ไม่รู้ใช่เปล่าบอกว่าดูหน้าไลฟ์สดเฟซชาเลย
มันขึ้นข้างบนอ่ะมัน
ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นร้านอะไรแต่ว่า คืนเนี่ยไอตรงจั่วตรงนั้นอ่ะที่ถามชาวบ้านอ่ะเขาบอกว่ามันเป็นบ้านคนข้างหน้าแต่ไอตรงตึกที่ไหม้อยู่ตรงเนี้ยสองตึกเนี้ยเป็นตึกร้างตอนนี้กำลังปีนขึ้นชั้นสองเห็นแดงๆแวบๆเนี่ยแดงๆแวบๆเนี่ยไฟรถนะคะ ไฟที่มันไหม้มันอยู่ในตึกหมดละตอนนี้ ขออนุญาตไม่เดินเข้าด้านในนะขออนุญาตไม่เดินเข้าด้านในนะคะเพราะว่า ไม่ได้ใส่ชุดไม่ได้ใส่อะไรมาเลย ฮะ
จะเดินไปดูฝั่งนู้นไหม
เดินไปดูฝั่งนู้น โอเคเดี๋ยว ไปดูฝั่งนู้น อุรุพงศ์081ว8เพิ่มเติมซอยที่081เข้าแสงเพลิงด้านนอกเริ่มหมดไปด้านนอกเริ่มหมดไปด้านในอาคารยังเห็นแวบๆช่วงนี้ปีนขึ้นไปชั้นสองแล้ว อุรุพงษ์ห่างไกล35หรือพิจารณานะ
25เส้นทางห่างไกลให้
ห่างไกลว35นาทีตั้งเลยครับห่างไกล35นาทีตั้งได้เลย
หลวงพ่อสื่อสาร004บลขสารพีว10ที่หมายเปลี่ยน
ที่หมายห่างไกล35นาทีตั้งเลยนะคะห่างไกล35นาทีตั้งเลย เห็นแวบๆอันนี้คือแสงไฟจากรถนะคะตอนนี้ข้างในควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วนะคะควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วนะกลุ่มควันเริ่มเป็นสีขาวเห็นมีแสงเพลิงแวบๆนิดหน่อยเล็กน้อยนะคะขออนุญาตไม่เข้าด้านในนะคะวันนี้มาจุดนอกไม่มีอะไรป้องกันตัวเลยขออนุญาตไลฟ์สดอยู่บริเวณด้านนอกนะคะ ตรงไหนอ๋อทรงวาดคือถ้ามาจากหน้าน้ำราชวงศ์เลี้ยวซ้ายมาหน่อยนึง ถ้ามาจากท่าน้ำราชวงศ์เลี้ยวซ้ายมาหน่อยนึง
สภาพโดยรวมสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ทุกด้าน
แจ้งอาสาที่อยู่ในระหว่างการว25นะคะอาสาที่อยู่ในระหว่างการว25ที่หมายห่างไกลให้ยกเลิกนะคะห่างไกลให้ยกเลิกนะคะในที่เกิดเหตุตอนนี้สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะคะไม่ติดต่อลุกลามแล้ว ขออนุญาตยืนไลฟ์สดอยู่บริเวณตรงนี้เนาะเดี๋ยว ขอยืนอยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่ามาชุดนอกทำอะไรไม่ได้เลย
00 ว4เดิน
รองเท้าก็เป็นรองเท้าแตะค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำไปให้พี่ชายกินก่อน เอ๊ะไฟมาเว้ย ไฟมาแล้วไฟมาแล้วบางรักนะคะบางรักลงไฟให้แล้ว โอ้ยคือยังไม่กลับบ้านตอนนี้ไงเลยไม่เข้า ถ้าจะกลับบ้านอะเข้าไปแล้ว รองเท้าก็เป็นรองเท้าแตะดูดิเข้ายังไงอะ ขออนุญาตไม่เป็นสายดันวันหนึ่งแล้วกัน สวัสดีพี่ อยู่นี่พอดีอยู่เยาวราชพอดี
อะไรอ่ะ
ก็พาอาร์ตไปสแกนนิ้วไงแล้วขี่ออกมาอยู่เยาวราชพอดีพวกแจ้งก็เลยมาเลยม้วนเลยจ้า เพราะคิดว่ายังไงถึงแน่นอนก็ถึงจริงๆอ่ะ อยู่ข้างนอกมองไม่เห็นควันนะเว้ยเลี้ยวเข้ามาแดงโล่เลยจ้า ไม่รู้เลยโรงเรียนอยู่ที่ไหนแหกปากถามเขามาตลอดทาง บริวง081ว8นะคะช่วงนี้การไฟฟ้าว10เจ้าหน้าที่สรพอยู่ในการระหว่างการใช้บันไดเพื่อขึ้นเก็บบริเวณชั้น2 3 4ค่ะ ต้อง
เพิ่มเติมจาก081ขณะนี้
อะ
ขอบคุณมากหนูชา
เจ้าที่การไฟฟ้าวาสิ และทางเจ้าหน้าที่กำลังป้องกัน
โอ้แท็กซี่
เป๊ปซี่
และสารหมาย
เบาหวาน <laughs> เบาหวาน
บริเวณชั้นบนอาคาร
อุรุพงศ์คะอุรุพงศ์รบกวนแจ้งอีกฝั่งหนึ่งนะคะแจ้งอีกฝั่งหนึ่งให้หยุดใช้น้ำนอกอาคารก่อนช่วงนี้เจ้าหน้าที่สรพ.พร้อมชุดปฏิบัติการในตัวอาคารอยู่ในระหว่างการว.4เข้าด้านในเพื่อเข้าสู่ต้นเพลิงค่ะ
จากอุรุพงษ์แจ้งถึงกำลังอาสาสมัครที่ได้ยินเสียงนี้ ที่ได้ยินเสียงของอุรุพงษ์ที่ใช้น้ำอยู่ด้านนอกให้ ยกเลิกการใช้น้ำ ยกเลิกการใช้น้ำด้านนอกขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้เก็บของเหลือ ด้านในทำความสะอาดที่เรียบร้อย อาสาสมัครที่ใช้น้ำอยู่ด้านนอกให้ยกเลิกการใช้น้ำ
ข้างในตึกมีอะไรเขาบอกว่าเป็นตึกร้างว่ะเจ๊ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ใช่แนวเลยเนี่ยให้มายืนไลฟ์สดอย่างนี้เนี่ย ไม่มีอะไรแล้วควบคุมเพลิงได้ จบแล้วงานจบแล้ว
รถพยาบาลมีด้วยไปทำแผลนิดนึงโดนอะไรบาดไม่รู้
ทำไมอ่ะ อ้าวไป ขออนุญาตใต้4ค่ะคู่สาย448ค่ะขอรถพยาบาลด้านในได้ไหมคะมีอาสาสมัครบาดเจ็บ กระเป๋ายาหน่อยทำแผลมีอาสาบาดเจ็บข้างใน มาเนี่ยจิ๊บ เฮียไปไหนละ วชิระวชิระกระเป๋ายาไปไหนแล้ว
ใคร
มีอาสาเจ็บ
นี่ไงเขามีเป่ายา
เออ เฮียไปไหนแล้ว เฮียเฮีย เฮีย เฮียมาทำแผลก่อน เฮียทำแผลก่อน
อะไร
เมื่อกี้ขึ้นขอใต้สี่ไปแล้ว
ว่า นี่ไงมาแล้วเขามีเป่ายา
ขอ เมื่อกี้ฉันแจ้งใต้สี่ไปแล้ว เมื่อกี้ขึ้นไปไม่ได้ยินเหรอ กูขึ้นที่ผายเลยขออนุญาตใต้สี่นะคะคู่สาย448ค่ะ ก็ถามมันว่าใต้สี่เรียกให้กูทำไงมันบอกตอบเลย ไม่รู้เว้ยใครเรียกกูก็ตอบหมดอ่ะ กิ๊กถ่ายรูปไปหน่อยดิ ส่งไปไลน์อาร์ตอ่ะ
โอเคโอเค
ส่งไปไลน์อาร์ตอ่ะ ฮะ
ในแก้วมีน้ำเปล่า
มี เขาจะด่าอะไรปะ
ใครจะด่า
<laughs> ก็เขาเรียกกูก็ตอบเขาเรียกกูก็ตอบ
ด่าไม่ได้หรอกเขาก็รู้สถานการณ์
แล้วฉันบอกเลยขออนุญาตนะคะเป็นผู้สาย448นะขออนุญาตตอบแทนตอนนี้448วสีเข้าด้านใน ก็อย่างที่บอกมันก็มีคนตอบมาว่าฟาเป็นไงมั่งฟาสถานการณ์เป็นยังไง
พระรามคันไหนว่ามันหนวด หมากกับหลังคาเขาไปเลย
ใช่เหรอ ก็มีคันเดียวไม่ใช่เหรอ ขอบคุณค่ะพี่ต้อย เฮ้ยพื้นที่เราเนี่ยทำไม ผมอยู่เยาวราชครับ
นี่
ได้ยินแจ้ง
ได้ยินพอดีเฮ้ยเดี๋ยวกูนึกก่อนทรงวาดมันมีอะไรอยู่ตรงไหนวะ
ไอเราก็ขึ้นเปิดไลน์พอพวกบอกว่าทรงวาดเราก็ถ่ายเลยกูอยู่เยาวราช แล้วคือข้างนอกไม่เห็นควันเลี้ยวเข้ามาไฟแดงโล่เลย
ก็ ใช่ ผ่านก็หมดแล้ว จบแล้ว
จบแล้วค่ะพี่หนูจบแล้วขอบคุณค่ะพี่ต้อยขอบคุณวันนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเข้าไปข้างในไม่ได้มาชุดนอกรองเท้าแตะด้วยเลยขอไลฟ์สดอยู่ข้างนอกดีกว่าอย่างน้อยๆก็ได้ให้พวกเพื่อนเพื่อนได้ดูว่าสถานการณ์เป็นยังไงจะได้พิจารณากันถูกว่าจะมาไม่มาตอนนี้สถานการณ์จบแล้วค่ะคลี่คลายแล้ว เนี่ยค่ะ ผู้ที่เข้าไปหัวสีด้านใน เละเป็นหมาเลยจ้ะ
กระเป๋าใบนี้มีทุกอย่าง
ไปยัง เดี๋ยวขออนุญาตจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ ขออนุญาตไปว4งานประจำต่อนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้กันนะคะ การไลฟ์สดนี้เป็นเพียงการ ถ่ายทอดสถานการณ์แบบเรียลไทม์ให้อาสาสมัครหรือประชาชนได้ดูนะคะเผื่ออาสาสมัครท่านใดอยู่ไกลจะได้ดูเพื่อพิจารณาว่าจะมาหรือไม่มาเนาะ ขอบคุณค่ะ
เพื่อน